เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋านะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้มาอัปเดตคลังกระบะให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ที่จอดอยู่ด้านหน้าบริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ตรงที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้ก็นะคะอยากพามาดูนะคะ รวมคลังหลายๆคันเลยนะคะ วันนี้อยู่โซน A นะคะ เดี๋ยว วันนี้จะพาชมโซน A ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูในส่วนของโซน C นะคะ เก็บคลังนะคะ ทั้งกระบะสี่ประตูแคปแล้วก็มีรถตู้ด้วยนะคะ แต่วันนี้อยู่ในกระบะล้วนๆก่อนแล้วกันนะคะ คนไหนที่มีแผนจะออกรถนะคะ ช่วงนี้ก่อนสงกรานต์นะคะ บอกเลยราคารถคุ้มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์หลักหรือรถแบรนด์รองนะคะ บอกเลยออกฟรีดาวน์ทุกคันสำหรับลูกค้าที่กังวลแบบไม่ต้องใช้เงินนะคะ ออกรถแบบนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะ ที่นี่เป็น บริษัทขายรถมือสองนะคะ ที่เป็นรถเกรด A ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระบะเก๋งรถตู้นะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นรถเกรด A คัดเกรดทั้งหมดจะเป็นรถสภาพเดิมโรงงาน แล้วก็สภาพไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ มีเกรดเดียวเลย ใครที่อยากได้แคปนะคะคันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านี่ก็เป็นรถปีใหม่ๆเหมือนกันนะคะ กับ รีโวสีขาวคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ คันที่อยู่ด้านหน้าของน้องจ๊ะจ๋าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่ง สองหมื่น กว่ากิโลเมตร ราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่มาชมสภาพรถตัวจริงได้นะคะ รับประกันเลยรถทุกคันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ ชนหนักถึงตัวบอดี้นะคะ ไม่มีแน่นอน ก็ มีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ใครที่อยากได้ใครที่ต้องการก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลย เอฟ ซี หลายท่านที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋านะคะ ที่แต่ว่ายังไม่มีแผนที่จะออกรถนะคะ แต่จ้องจ้องไว้มองไว้นะคะ บอกเลยรีบตัดสินใจเลย เรามีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะนะคะ ออกตอนนี้เราเข้าไปผ่อนอีกทีนะคะ ขับไปก่อนอีกเลย เก้าสิบ วัน แล้วค่อยไปผ่อนค่างวดอีกทีหนึ่งนะงวดแรกค่ะ ก็ฝากไปด้วยนะคะ คนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย เรื่องบริการฉุกเฉิน เรื่องวารันตีรถภาษีพรบนะคะ เหล่านี้ก็มีมาให้นะคะ เพราะว่ารถทุกคันที่จอดเรียงรายกันอยู่ที่นี่นะคะ เป็นรถที่ มีสตอรี่ที่มาที่ไปนะคะ ตรวจสอบได้ทั้งหมด ใครสนใจใครอยากได้ก็ติดตามเข้ามาอ่ะต่อคันที่สองกันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นหน้ารีโวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะคะ ไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สังเกตสภาพรถนะคะ ในกล้องนะคะ แล้วก็ตัวจริงรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังไม่จกตา ไม่หลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนนะคะ รถของเรามีคัดเกรดทุกคันจริงๆนะคะ สภาพสวยคันนี้นะคะ เดิมโรงงานนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมทั้งคันไม่เคยกลับสีไม่เคยกอไมล์คันนี้ไมล์สองหมื่นแปดพันนะคะ ใครที่อยากได้ไปทำมาค้าขายหรือว่าจะเป็นรถคันแรกคันที่สองนะคะทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือจะเอาไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะก็คุ้มเหมือนกันนะคะรถของเรา Isuzu D-Max ก็มีนะคะคัน Isuzu D-Max คันนี้ก็เช่นกันคันนี้ก็เป็นสีขาวเดิมๆนะคะขาวมุกโรงงานเลยนะคะก็ได้ในส่วนของปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาอยู่เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถสี่ประตูนะคะราคาไม่ถึง หกแสน ของเราก็มีเยอะหลายคันนะคะเราก็ยกตัวอย่างให้ดูคันนี้แล้วกันนะคะคันนี้ส่วนมากจะเป็นรถบ้านนะคะถ้าเป็น Isuzu D-Max นะคะเราก็ประมูลมานะคะ เรทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ได้ตัวนี้จะได้ในส่วนของเบาะหนังภายในสีดำนะคะคันนี้ นี่เบาะหนังภายในสีดำสภาพรถไม่ช้ำนะคะแต่ละคันสภาพรถจะเดิมๆสภาพรถไม่ช้ำเลยนะใครที่สนใจแล้วก็มีแผนจะออกรถช่วงนี้ยังไงก็คุ้มนะคะเพราะว่าเป็นไตรมาสแรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่ารถเนี่ยคือสภาพเดิมแน่นอนแล้วก็ในส่วนของอ่าปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะหรืออยากได้แคปแบบว่าราคาถูกๆไม่อยากแพงหรือจะอยากได้ขับสี่นะคะของเราก็มีนะคะขับสี่อย่างเช่นคันนี้นะคะราคาเป็นอ่าเป็นที่น่าพอใจนะคะแล้วก็ได้ปีใหม่นะคะสำหรับขับสี่ของเราก็เป็นตัว สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเครื่อง สองจุดแปด ของ Revo นะคะราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสีบรอนซ์เงินนะคะมีแคลรี่บอยให้ด้วยถ้าใครไม่ต้องการอยากให้ถอดออกเราก็ทำให้ได้นะคะ สุอีซูดีแม็กคันนี้นะคะก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้สี่ประตูเหมือนกันเป็นตัว Z นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะตัวนี้ก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์รองอย่างเช่นนิสสันนาวาร่านะคะตัวนี้ก็มีมาให้นะคะตัวคาลิเบอร์ตัว Sport Version นะคะตัวนี้บอกเลยว่านิสสันนาวาร่านะคะใครที่ซื้อก่อนสงกรานต์นะคะราคาร่วงเยอะเลยนะออกห้างป้ายแดงนะคะราคาอยู่ที่เกือบ เจ็ดแสน ไปปลายเลยนะคะพอมามือสองนะคะของนิสสันเนี่ยบอกเลยว่าราคาค่อนข้างจะคุ้มค่านะคะราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเป็นตัวคาลิเบอร์นะใครอยากได้ก็ ทักทายกันเข้ามาจะดูรุ่นไหนอยากให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวรุ่นอะไรให้ดูก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ จะเป็นตัวคาลิเบอร์นะคะก็มีสีขาวแล้วก็ตัว Black Edition นะคะนี่เลยทีเด็ดของเราเลยนะคะขายดีอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะสำหรับกระบะ สภาพดีทนแล้วก็ราคาถูกนะคะกับ Black Edition นะคะลูกค้าเห็นสภาพรถนะคะบอกเลยถ้ามาเจอตัวจริงนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้นะคะได้ตัว สองจุดสี่ อี นะคะอ่ะ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า อี Black Edition ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่น นะคะ ได้สีขาวมุก พร้อมชุดแต่งรอบคัน เป็นตัวเฉพาะรุ่น Black Edition บอกไว้ก่อนว่าโฉมนี้นะคะ ป้ายแดงไม่มีผลิตแล้ว ใครสนใจรีบยกหูหาน้องจ๊ะจ๋า แล้วก็จะเอาฟรีดาวน์หรือจะซื้อสดก็มาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยเหลือทุกคันผลักดันทุกเคสแน่นอนนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max ตัว Highlander ตัวอ่าแคปนะคะ Highlander นะคะ สเปคแคปก็มีมาให้นะคะ เป็นตัวสูงนะคะ ราคานะคะตัวนี้บอกเลยว่าราคานะคะ ถูกนะคะ ไม่แพงเพราะว่าไมล์ก็แค่ สามหมื่นสี่พัน ถ้าใน รถกระบะนะคะ ถ้าจะเป็น Revo นะคะ หรือจะเป็น D-Max นะคะ บอกเลยว่า ราคาก็ต่างกันเยอะนะคะ ถ้าเป็นรถแบรนด์หลักราคามือสองก็จะต่างกันนะคะ บ้างนิดหน่อย แต่รับประกันว่าประหยัดกว่าป้ายแดงแน่นอน และที่สำคัญเราไม่ต้องรอรถนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max สีดำนะคะ ไมล์ สามหมื่นสี่พัน ปี สองพันสิบเก้า เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ เกียร์แมนนวลราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่ ไม่ว่าจะเป็น แฟนคลับ D-Max หรือว่าจะเป็นแฟนคลับ Navara แฟนคลับ Toyota นะคะ เรามี support แล้วมีบริการลูกค้านะคะ มากมายกว่า ห้าร้อย คันนะคะ อันนี้คือคลังนะคะของบางส่วนของน้องจ๋าที่อาจจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ารถของเรานะคะมีหลายหน้าแล้วก็มีหลายปีมีหลายรุ่นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นรถแบรนด์หลักนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่มองหาแล้วก็ยังตัดสินใจและลังเลนะคะว่าจะซื้อรถในช่วงนี้คุ้มหรือไม่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะราคารถมือสองนะคะไม่ได้แรงนะคะ ใครที่ ติดปัญหานะคะเรื่อง การใช้เงินนะคะหรืออยากจะออกฟรีดาวน์นะคะคันมาที่เพชรยนต์แน่นอนนะคะ ได้รถคุ้มได้รถสภาพสวยเกรด A แน่นอน แล้วก็ถัดมานะคะอีกหนึ่งคันก็จะเป็นในส่วนของ Mitsubishi Triton นะคะโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นตัว plus นะคะ หรือว่าตัวยกสูง ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์แมนนวลแคปนะคะ แคปตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ อ่ะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ที่มาที่ไปก็คือที่จำไม่ผิดก็ลูกค้าเอามา turn นะ นี่ลูกค้ามา turn หน้าร้านเลย นี่คือสภาพรถภายในนะคะ สภาพเดิมแล้วก็รถจะไม่ช้ำนะคะ เพราะว่าถ้ารถไม่สภาพเกรด A ทางบริษัทเพชรยนต์ของเราจะไม่นำเข้ามานะคะ เพราะว่าเราคัดรถที่ดีให้กับลูกค้านะคะนั่นเอง นะอ่ะ วันนี้ก็อยู่ในโซนด้านหน้าแล้วนะคะอ่ะตัว Black Edition นะคะ สีดำสี่ประตูนะคะ สีดำสี่ประตูก็มีเช่นกันนะคะ สีดำสี่ประตู Black Edition นะคะ ไมล์คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาก็ไม่แรง ไมล์ก็น้อยนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ สีนี้บอกเลยว่าเป็นสีดำซึ่งไม่ได้เก็บงานใดๆเลยนะคะ ที่มาจากลานประมูลคันนี้จำได้ว่ามาแล้วล้างตั้งขายเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เกียร์แมนนวลสีดำนะคะ ชุดแต่งครบเท่ดุดันราคาถูกบอกเลยว่าป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงนะคะ ออกห้างอยู่ที่ แปดแสน เกือบ เก้าแสน เลยนะคะ ราคามาถึงมือสองล่วงลงเยอะเลย แล้วก็ได้รถสภาพเดิมนะคะ ถ้าเป็นรถนิสสันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ราคาในตลาดนะคะ จะอยู่ในกลุ่มกลางมาล่างเลยนะคะ ราคาจะไม่ได้แรงนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะคะ เช็คราคากันได้เลย แล้วมาดูสภาพรถเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ เพราะว่าของเรายอดจัดก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นโค้ชซาลารี่นะคะมีพนักงานบริษัทหรือข้าราชการนะคะ ตรงนี้ก็ออกฟรีดาวน์ได้นะคะ เป็นรถที่สวยแล้วก็ทนนะคะ เป็นรถแบรนด์รองนะคะที่โลกลืม แต่ว่าสภาพรถแล้วก็คุณภาพไม่ได้น้อยหน้ารถแบรนด์หลักอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Toyota นะคะ Revo ตัว Smart Cab เตี้ยนะคะ ตัว สองจุดสี่ จี นะคะ ของเราก็มีเช่นกันนะคะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน ไมล์น้อยสภาพเกรด A สภาพเดิมเหมือนกันนะคะ รอบตัวรถรอบรถนะคะ รับรองรับประกันว่ามาดูก่อนว่าลูกค้านะคะ ถ้าเห็นแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่อ่าไม่เสียใจแน่นอนนะคะ ได้ไปคุ้มนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ตัว Spec Cab ของ D-Max ตัวเตี้ยนะคะ ก็มีเช่นกันนะคะ สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ ราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยนะคะ ผ่อนถูกๆ สบายๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดนะคะ อ่ะ คันนี้ก็ นี่เป็นตัว Spec Cab ภายในสวยเดิม ไม่ช้ำนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะ อันนี้วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ในโซน A นะคะ โซน A หรือว่าโซนด้านหน้าของ บริษัทเพชรยนต์นะคะ อ่ะ แล้วก็ถัดมานะคะสองคันนี่เลย ที่จอดคู่กันก็จะเป็นตัวสี่ประตูแล้วก็แคปสีเทาดำนะคะ สีเทาดำก็เป็นสีหายากอีกหนึ่งสีนะคะ นานๆเข้ามาทีนึง ตัวนี้นะคะสี่ประตูสีเทาดำปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะคะ อ่าก็เช่าซื้อคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องค้ำเลยนะคะ รถไมล์น้อยนะคะ สภาพเกรด A สวยสีเดิมทั้งคันแบบนี้บอกเลยว่า ยังไงก็คุ้มนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ รถนี้สีนี้ค่อนข้างจะรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะผ่อนเรทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เรทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เรทดอกเบี้ยก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ต่อปีอ่ะ สภาพรถดูกันชัดๆเลยนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมนะคะไม่ได้มีการตกแต่งไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆมานะคะพวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันนะคะแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะของอะไรทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะคะตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะติดตั้งปุ่ม Engine Start มาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีกุญแจไขให้ด้วยนะคะเล่นได้ทั้งสองระบบเลยนะคะจะสตาร์ทมือหรือไขก็ได้นะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะก็ค่อนข้างให้มาเยอะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ E plus นะคะ ตัวนี้เนาะ อ่ะ นี่คือสภาพรถด้านหลังนะคะใหม่มากนะคะใหม่จริงๆเลยน่าสนใจมากสำหรับรุ่นนี้นะคะใครที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะอยากเช่าซื้อนะคะไม่สะดวกเดินทางมานะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะให้ถึงที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ต่างจังหวัดปริมณฑลนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่แล้วก็มีการส่งรถสไลด์ฟรีนะคะให้แบบทั่วประเทศเลยนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็มีส่งให้เหมือนกันนะคะเราก็มีส่งให้นะคะตรงนี้เอารายละเอียดและเงื่อนไขมาคุยกันได้เลยนะคะ รถของเรามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าที่กดติดตามมาอยู่เนาะ อ่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอาชีพอะไรถึงออกได้บ้างนะคะก็ออกได้ทุกอาชีพเช่นกันนะคะเหมือนกับออยู่ในกรุงเทพนะคะขอมีเอกสารแสดงยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะเครดิตไม่ติดบูโรนะคะไม่มีล่าช้านะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพเหมือนกันรถทุกคันในนี้นะคะออกฟรีดาวน์ทั้งหมดนะคะถ้าใครไม่เข้าใจเงื่อนไขตรงไหนก็ กริ้งมาสอบถามกันก่อนนะคะที่จะให้น้องจ๊ะจ๋านะคะแนะนำให้เนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวพาเดินชมคร่าวๆนะคะก็ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมโทรเข้ามานะคะที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก น้องจ๊ะจ๋าคอย support ลูกค้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากดูรถรุ่นไหนก็ คอมเมนต์นะคะมาได้เลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะมีการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะคะทุกๆวันอยู่แล้วนะคะให้ดูแบบไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนกับ รถคลังของเรานะคะสวัสดีค่ะ